สวัสดีจ้าพี่น้อง ให้เบิ่งแนวกิน แนวกินเช้านี้กับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ กะมีเรื่องสิเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ มีคนเพิ่นถามมา ถามมาดามมาว่า ป๊าด เจ้าเฒ่าปานนี้เจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าคือได้ผัวฝรั่ง มีคนอยากรู้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นถามมาอยากรู้ มาดามก็เลยว่า เคย เคยเฮ็ดคลิปออกไปแล้ว แต่เริ่มเฮ็ดแรกๆนั่นล่ะ ปีเป็นปีแล้วล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดให้ฟังใหม่แหน่ อยากรู้ชีวิตของเจ้าไปจั่งใดมาจั่งใด เจ้าคือได้ผัวฝรั่ง ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าก็เฒ่าแรงแล้ว เจ้าคือ อืม เว้าแนวใด ใช้ภาษาอิหยังเว้ากับเลา ก็เลยมาดามก็เลยว่า เออ เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ มาดามน่ะเฮ็ดงาน อยู่ อั่น เมืองไทย เฮ็ดอยู่โลตัส อ่า บางมื้อก็เป็นแม่ครัว ผัดมงผัดหมี่ผัดคงผัดข้าว บางมื้อก็แพ็กงาน แพ็กของ แพ็กแล้วก็ติดราคาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ เว้าไปนำกินข้าวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ มันหิวข้าว มาดามน่ะ มีลูกสองคน ตอนนี้ลูกชายมาดามก็อายุสามสิบสามคนหนึ่ง สามสิบสองคนหนึ่งเนาะจ้ะ มีหลานน้อย <laughs> ลูกชายคนน้อยเพิ่นแต่งงานแล้วเพิ่นก็มีลูก น้องตังตังเนาะค่ะเนาะ น้องตังตังตอนนี้ได้ขวบกว่าละ ยังบ่เคยได้กอดหลานเลยพี่น้อง อยู่ เอ่อ อยู่เป็นพนักงาน เฮ็ดงานอยู่หั่น ทั้งหมดรวมๆแล้วแปดปีค่ะ เจ็ดแปดปี ที่นี่ลูกชายน่ะเรียนจบ ลูกชายคนใหญ่เรียนจบมาก่อน นางเรียนอยู่ อ่า มออุบลเนาะค่ะ นางเรียนจบ นางเรียนจบ นางก็เลยเอาคอมพิวเตอร์อีห้างมาให้แม่เล่น เล่นเกม มาดามน่ะจะเป็นคนมักเล่นเกม เกมปลูกผักปลูกหยังนี่แหละค่ะ <coughs> เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูไป เลี้ยงไก่ไป บัดทีนี้ก็เล่นซุมื้อเลิกงานมาไปเฮ็ดงาน เข้างานกะเช้า เลิกงานมาก็เล่นแต่เกมนั่นล่ะ ฟ้าวมาบ้านฟ้าวมาเล่นเกม นี่น้อง น้องฮักคนอยู่นำกัน แต่กี้นางก็เฮ็ดโลตัส มันนางก็เลยถามพี่ทำอะไรในคอมพี่เหรอ พี่ทำอะไรในนั้นน่ะ แล้วว่าพี่เล่นเกม บอกนางแบบนี้เนาะ พี่เล่นเกม เล่นเกมอีหยัง เกมปลูกผักมาดามวางสิ นางก็เลยว่าทำไม ทำไมมันคนไทยเนาะ ทำไมพี่ไม่คุยกับฝรั่ง หุ่นอย่างพี่เนี่ย มันน่าได้ฝรั่งนะ ว่า โอ้แก นางคนนี้เราเคยไปอยู่สวีเดนพี่น้อง เคยไปเฮ็ดงาน เคยเฮ็ดงานอยู่สวีเดนกับหมู่เพิ่นเนาะ หมู่เพิ่นมีร้านอาหาร ก็เลยว่า แล้วแกทำไมแกไม่หา พี่ไม่เอาหรอก พี่พูดไม่เป็น อีกอย่างพี่ก็แก่มากแล้ว มาดามก็เลยวางสิ โอ้พี่ ลองดูนะ มันวางสิเนาะ ก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะเข้ามาทำให้เพิ่นว่า อืม หนูจะเข้ามาทำให้ มาสมงสมัครอีหยังล่ะนางว่า มันเป็นเว็บไซต์พี่น้อง สมัยนั้นเนาะ <coughs> สมัยแปดปีก่อน มันเป็นเว็บไซต์หาคู่ ฝรั่งก็สิเข้ามาเบิ่งคนไทยอะ เบิ่งแม่หญิงคนไทยอะค่ะ อืม เว็บไซต์มันชื่อว่าไทยเลิฟลิงก์ เว้าบ่ตั๋ว ว่าพ้อกับพ่อใหญ่นั่นพ้ออยู่ในอันเว็บไซต์พี่น้อง ผัวออนไลน์ <laughs> ได้หลัวออนไลน์พี่น้อง เลามาทาง อืม เลามาเบิ่ง เลามาเบิ่งโปรไฟล์เรา แบบว่าน้อง น้องคนนี้เขาเอาโปรไฟล์ไปใส่เนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง มื้อต่อมานางก็มา นางก็มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปให้ แล้วก็เขียนประวัติ เขียนชื่อหยัง อยู่ไส บ้านเลขที่อิหยังก็ลงเบิดล่ะว่า ผมสีนั้นสีนี้ ตาสีนั้นสีนี้เนาะ เบิ่งนำนาง นางก็เขียน เขียน เขียน เขียนเป็นภาษาไทยล่ะพี่น้อง เขียนลงแล้ว ถ่ายรูปลง เดี๋ยวพี่คอยดูนะ จะมีฝรั่งมาดูพี่ไหมเพื่อนนะ เลยว่าถ้าเขามาดูอะ เราต้องทำยังไง พี่พูดไม่เป็น ก็ได้แต่บอกนางว่าบอกว่าเป็นนางบอกว่า จะไปยากอะไรล่ะพี่ แปลภาษาเสีย ของ Google น่ะโหลดมาโหลดมามันว่า มันก็เฮ็ดให้เฮ็ดเบิดซุอย่าง อืม สอนเขียนไทยแล้วก็แปล แปลแล้วก็ก๊อปแบบนี้แบบนั้นมันก็บอกเนาะ น้องคนนั้นมันก็บอกดีดีพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง <coughs> มื้อต่อมาก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าล่ะพี่น้อง เข้างานเช้า เข้างานห้าโมง ตีห้า เข้างานตีห้า บัดนี้กลับมาฮอดบ้าน อืม มาเปิดเบิ่ง ใจจดจ่ออยากรู้ว่าฝรั่งสิมาเบิ่งเจ้าของบ่นะ มาเปิดขึ้น มันก็มีมาหลายคนพี่น้อง ส่วนมากก็สิอายุหลายหลายนั่นล่ะ เพราะว่าเราก็เฒ่าเนาะ มันก็เข้ามาเบิ่งมีเทิงประเทศ มีหลายประเทศ ฮอลแลนด์ สวีเดน อิหยังก็มีพี่น้อง มาเบิ่งหลายหลาย ก็มาทัก ทักฮัลโหลจั่งซี้ บ่ได้อิหยังมากมายเนาะ เราก็แค่ตอบไป แค่นั้นเอง บัดนี้ <coughs> หลายมื้อต่อมา ก็แม่นพ่อใหญ่นี่ล่ะ คุณสามีนี่ล่ะ เพิ่นก็เข้ามาทัก ฮัลโหล อืม มาดามก็ฮัลโหลกลับคืนเนาะ ก็คุย เลาก็ว่า เลาอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้ เลาอายุเท่านี้ เลาเป็นพ่อหม้ายเด้อ เลาเป็นพ่อหม้าย เอ่อ อายุเท่านี้ ชอบกินอันนี้จั่งซี้จั่งซั้น เลาก็ว่ามาเนาะ มาดามก็เลยกดเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์เลา หั้นอ่านบ่ออกดอก เบิ่งซื่อซื่อพี่น้อง เบิ่งโปรไฟล์เลาซื่อซื่อ บัดนี้ <coughs> เลาก็เลยว่า คุยกันเนาะ มาดามก๊อบปี้อันของเลาอะ ที่เลาเขียนภาษาอังกฤษมา ไปแปลเป็นไทย แปลเป็นไทยแล้วก็อ่านเบิ่ง แล้วก็ตอบ ก็เฮ็ดคือกันกับเลา ตอบกันไปตอบกันมาพี่น้อง ตอนแรกบ่ทันเห็นหน้าเดะ บ่ทันละขอสกงสกายอิหยังกัน บัดนี้ คุยไปเลาก็ถาม เธอเฮ็ดงานอิหยังอยู่ไส อืม เธอ เธอสิสะดวกให้อีเมลฉันบ่ ซั้นนี่ว่า อื้อ ย้านล่ะบัดนี้ เอาไปเฮ็ดหยังน้อ เคยได้ยินแต่ว่าอย่าระวังฝรั่งมันตั๋วเด้อ ซั้นนี่น่ะว่า อุ๊ย สิเอาไปเฮ็ดหยังน้อ มาดามย้านเนาะ <coughs> บัดนี้ เลยว่าฉันยังไม่มีฉันยังไม่รู้อีเมลฉันคืออะไร เพื่อนฉันทำให้ลูกฉันทำให้ เดี๋ยวให้ลูกฉันเลิกงานมาก่อนนะสนีว่ะลูกชายชายคนไงนางก็เลิกงานมากก็เลยถามนางว่าแซมแม่อันเราขออีเมลมาเอาให้เราบ่อีเมลซื่อๆให้ไปโลดแม่เขาเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ลูกชายว่าเนาะอันนี้ก็เลยเอาอีเมลให้เราอืมเอาอีเมลให้เราแล้วก็ถามอีกมีสกายบ่อืมสกายเป็นแนวใดอีกอะบัดมาดามบ่ฮู้จักสกายแต่ช่วงจังหวะที่คุยกับเราก็มีผู้ชายคนประเทศฮอลแลนด์กับกับเนเธอร์แลนด์มักหลายมาดามอยากไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์คนสวิตเซอร์แลนด์ผัดบ่มามักผัดคนคนอยู่ฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์มากับฟินแลนด์นี่ล่ะมาที่นี่ก็เอาให้กันแล้วก็ถามเรื่องสกายเนาะพี่น้อง เราถามเรื่องสกายพี่น้องเราอยากได้สกายก็เลยว่าสกายมันเป็นหยังอีกน้องคนนั้นก็เลยว่ามันเป็นสกายที่แบบว่าพูดกันแล้วเห็นหน้าพี่อ้าวแล้วจะไปเอามาจากไหน เรื่องของเรื่องบ่บ่รู้เรื่องอะไรสมัครพี่สมัครมานี่มานี่หนูทำเองอืมนั่งอันนี้อีกละทำอีกละนั่งมาถาฟังผลงานว่าสิได้ผัวฝรั่งบ่ว่าซั่นนางว่าอืมมาที่นี่มานี่หนูทำเองหนูทำเองนางก็ซอยพี่น้องเฮ็ดสกายเฮ็ดสกายให้เพื่อสิได้คุยกับพ่อใหญ่เนาะช่วงนั้นก็มีผู้เฒ่าผู้เฒ่าคนหนึ่งอยู่อยู่อิหยังออสเตรเลียบ่อืมแล้วมีฟาร์มเป็นของเจ้าของเฒ่าเฒ่าพ่อใหญ่อันนั้นน่ะอืมเฒ่าแห้งชวนก็มีพ่อเฒ่านี่มาคุยนำแต่หั้นคุยบ่โดนคือพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่เลาสิมาเป็นเวลาเดะแล้วเลาสิพยายามให้ตรงกับยามเช้าที่เราไปเฮ็ดงานเราสิได้คุยกับเราได้เห็นหน้าแล้วก็ยามแลงเลิกงานมาแต่ว่าเวลามันบ่ตรงกันตอนแรกมาดามบ่รู้ว่าเวลามันมันห่างกันสี่ห้าชั่วโมงเนาะอ่าแล้วก็ได้สกายไปแล้วก็เอาสกายให้เลาฉันจะลองโทรหาเธอนะ อันอันสกายเอาใส่ในคอมเนาะพี่น้องฉันจะลองโทรหาเธอเพิ่นว่ามาดามก็อยากอายเนาะ สิบ่เห็นความขี้ร้ายของเฮาบ่คิดในใจสิบ่ถิ่มเฮาซะบ่คิดในใจพี่น้อง เรื่องของเรื่อง โอ๊ย ตอนนี้คลิปมันไปละ เว้ามาละสิบนาทีพี่น้อง เดี๋ยวมันสิโหลดยากเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เริ่มต้นของ มาดามขี้นก เป็นหยังจังคือได้ พ้อ พ้อพ่อใหญ่คนนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไป สิมาเว้าสู่ฟังต่อเนาะพี่น้องว่า แบบใดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ค่ะ เพราะว่ามันยาวแล้วมันโหลดยากมาดามเฮ็ดบ่เป็นค่ะ เฮ็ดบ่เป็น บ่เก่ง บ่เก่งเรื่องโทรศัพท์เรื่องนี้ค่ะ กะ มาตอบให้ละเด้อว่าพ้อกันนับกับพ่อใหญ่น่ะพ้ออยู่ไสอยู่ไทยเลิฟลิงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไทยเลิฟลิง เว็บไซต์หาคู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้าค่ะ พบกันคลิปหน้ามาดามสิมาเว้าสู่ฟังค่ะ จั่งใดคือได้ผัวฝรั่งเฒ่าปานนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย